ซ้ายอุ้ยเต็มแข้งดันแทงซ้ายทีหนึ่ง ป้ายหน้าขวางหน้าไว้ทีเจ้าอินทรีพยายามจะขึ้นบน กดลงมาตีได้ไหม ตีไม่ได้ครับโอ้โห จังหวะนี้โดนพลิก ต้องอาศัยเชือกช่วยนะครับ
มาพยายามที่จะดันเข้าไปเข็นสู้นะครับ ดูครับเจ้าอินทรี มาการอย่าตกนะครับโดนแทงเข่าขวาก่อน ยอดศิลาตั้งดักแทงซ้ายครับ เปิดเกมครับพยายามจะล็อกใน ประเภทเข่าล้วนๆครับตอนนี้เจ้าอินทรี อยู่นอกนี่รับแข้งซ้ายทันที ซ้าย ครับ ตามแท็กติกนะครับจะรับแข้งซ้ายนี่ต้องยกขาขึ้นมาบังก่อนนะครับหรือเตะขวาก่อน
ก็ถือว่า
ไม่ใช่เอาแขนขวาไปบัง
เจ้าอินทรีนี่ขยับเข้าหาแล้วก็มียกขาขวาบังขึ้นแต่ว่าพลังแข้งซ้ายของยอดศิลาเตะไปที่ต้นแขนครับเอาฟัดใน กดแล้วมัน ยังตีไม่ถนัดครับกรรมการแยกออกมาก่อน
ตอนนี้ยอดศิลายังแข็งแกร่งอยู่นะครับ
เข้ายากหน่อยนะ
เจ้าอินทรีนี่หาช่องอยู่
แข้งซ้ายโอ้โห
เข้าไปเต็มๆนะครับรับแข้งซ้าย บุกเข้าไปพยายามที่จะเติมเกมลุกนะครับระยะประชิดล็อกในล็อกในโดนโอ้โหขวางหน้ากากบาท
ใจยังสู้อยู่ครับเจ้าอินทรี โอ้ยมัดมัดมัดแล้วครับต้องงัดหมัดมาสู้แล้วครับเจ้าอินทรี เอ้า ไม่ได้อีกที
แม่ต้องลุ้นแล้วครับ พลังกำปั้นของเจ้าอินทรี นี่โอ้ยเหวี่ยงเข้ามานะครับมา
อ้าวอ้าว
ปักด้วยศอกอีกที หมัด 1-2 ครับต่อยหมัด 1-2 ครับพอต่อยมามีเสียงเลยครับ เสียงจากกองเชียร์นะครับ คือเสียงสวรรค์กำลังใจ เจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัย ผ่านศึกวันมาแล้วลุยเลยดูเตะขวาต่อยซ้าย แม่พยายามจะขึ้นเข่านะครับล็อกรัดสะพายแรกนี่โดนกดอยู่
นวมใหญ่ก็น็อกยากหน่อย
ใช่ครับ
ใช่นะความหนักความแรงมันก็จะลดทอนลงไปนะครับ แต่ก็เป็นการ save นักมวยด้วยอีกทางหนึ่งเลยครับเรื่องของนวมใหญ่เอ้าขวางหน้าไว้ ตีไม่ได้ครับโอ้โหวันนี้
มา หลากหลายชนิดเลยทีเดียวนะครับโอ้ยระวังนะครับโอ้โหแหม
โอ้ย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 แม่
เกือบลุ้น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 
มีเสียวเหมือนกันครับ เสี่ยงครับทางด้านของเจ้าอินทรี ตัวเตี้ยแต่หวดก้านคอเลยครับครับ รจนาเสี่ยงพวงมาลัยได้เจ้าเงาะนะครับเดี๋ยวดูครับเงาะจะถอดรูปหรือเปล่า เจ้าอินทรีต้องสวมบทนี้แล้วนะครับต้องเสี่ยงอย่างเดียวครับ
รู้ว่าเสี่ยงครับแต่ขอลองหน่อยครับเจ้าอินทรีเพราะว่ามันต้อง
ต้องลอง <laughs> ไม่ใช่ต้องลอง
บันทึกสุดท้ายแล้วครับ
ครับ ได้ไม่ได้โดนไม่โดนครับได้หรือไม่ได้โดนหรือไม่โดน แพ้ชนะไม่รู้เจ้าอินทรีนี่ก็สู้จริงครับ
ถากเลยครับ
เขาเรียกค่ายนักสู้อยู่แล้วครับพีเคแสนชัย
ครับ ถึงจะน่าอยู่ครับรู้อภัยครับ ไม่มีปัญหาครับจีรศิลป์หันไปทางมุมแดงครับ ชูมือให้กับ เลิศศิลาช.ห้าพยัคฆ์ครับ
ครับ
ยอดศิลาครับช.
ยอดศิลา
ห้าพยัคฆ์ก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยครับ